ตาพะส่วนแฮ ชายชราอายุ 95 ปี ผู้โดดเดี่ยวและน่าสงสาร ใช้ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาว กับอาชีพตีดาบ ตีมี่มายาวนาน จนมาวันนี้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนก่อน ขาทั้งสองข้างเริ่มเดินไม่ได้ ทำให้มีสภาพอย่างที่เห็น แต่ตาก็ยังคงรับจ้างตีมีดอยู่
คือที่คุณตาใส่ถุงท่อปัสสาวะเนี่ยเพราะคุณตาเป็นต่อมลูกหมากโตและต้องใส่ถ้าไม่ใส่เนี่ยจะปัสสาวะไม่ออกทำไมแกเดินไม่ได้เพราะแกนั่งขัดสมาธิทุกวันเนี่ยแกตีมีดเนี่ย68 ปีละตีก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะเกิดขึ้น
วันเวลาผ่านไปความเจริญเข้ามาทำให้อาชีพตีมีดของตาเริ่มไม่เป็นที่นิยม รายได้จากการตีมีดจึงน้อยลงทุกวัน ลูกหลานของตาก็มีฐานะยากจน ดูแลตาพะส่วนแฮได้เพียงแค่ส่งข้าวส่งน้ำ ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของตาในวันนี้ลำบากมาก
คุณลุงมีความต้องการขอความช่วยเหลือหลายเรื่อง นั่นด้านของสุขภาพแกต้องการความช่วยเหลือด้านของสุขอนามัยการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งคุณลุงเนี่ยลำบากมากอย่างเช่นจะไปห้องน้ำนะครับ ก็ต้องคลานไป จะเข้าห้องนอนต้องคลานไป
วันนี้ทางชุมชนมีโครงการที่จะเข้ามาช่วยเหลือตาพะส่วนแฮ แต่ยังขาดเรื่องของทุนทรัพย์ที่จะมาซื้อวัสดุ จึงวอนผ่านรายการบุญไม่จำกัด ขอผู้มีจิตเมตตาช่วยเหลือตาพะส่วนแฮ ชายชราผู้น่าสงสารด้วย
ก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมร่วมกับอบต.แม่กินะคะแล้วก็ชุมชนในหมู่บ้านเปียงหลวงนะคะก็ลงความเห็นกันแล้วว่าจะทำบ้านให้แกนะคะปรับสภาพบ้านให้แกเพราะให้แกได้สามารถเดินเหินได้สะดวกแล้วก็เข้าห้องน้ำได้นะคะก็จะทำราวแล้วก็ทำทางลาดแล้วก็ปรับปรุงห้องน้ำให้แกสำหรับผู้สูงอายุที่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุด้วยกันค่ะก็ขอบคุณค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ 10,000 บาท และผู้มีจิตเมตตาร่วมสมทบ 6,000 บาท เพื่อเป็นทุนให้กับตาพะส่วนแฮ ได้นำไปปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น